เฮ้ย perk สีส้มมาว่ะเฮ้ยแจ่มว่ะ โอเคใครถ้าเกิดใครไม่เคยรู้ว่า perk สีส้มคืออะไรครับเข้ามาดูในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมครับ MOBYDICK Channel ครับแล้วก็วันนี้เรายังอยู่กันในเกม Dead by Daylight ครับโดยในวันนี้ครับผมจะไม่ได้มาเล่นโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมจะมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับเจ้า perk หรือว่าสกิลสีส้มนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับเดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้กันดูครับว่า perk สีส้มมันคืออะไรนะครับก่อนอื่นก็เข้าไปที่ห้องแต่งตัวก่อนครับเราจะไปดู perk โดยทั่วไปก่อนว่ามันเป็นสีอะไรนะครับ เข้าไปที่ perk นะครับ นี่ครับ perk ที่ผมมีทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีสีเทานะครับแล้วก็จะไล่มาที่สีเหลือง แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีม่วงแล้วก็จะเป็นสีชมพู นะครับก็จะไล่ตามลำดับนะครับว่าระดับ 1 2 3 4 5 ตามขั้นนะครับถ้าเกิดเป็นสีชมพูนี่ก็คือขั้นสูงสุดแต่ว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูว่ามันจะไม่มี perk สีส้ม งงไหมครับว่า perk สีส้มมันคืออะไร ถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นนะครับตอนนี้มันอยู่ในตารางเลือดของผมนะครับก็คือตารางที่เรา up level แล้วครับ perk สีส้มคืออันนี้ครับ เห็นไหมครับมันเป็นสกิล sprint นะครับซึ่งเป็นสกิลที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวละครเราเนี่ยมีอยู่4ตัว ฆาตกรมีอยู่3ตัวนะครับแต่ละตัวจะมี perk ส่วนตัวนะครับคนละ3เหมือน Survivor นะครับก็จะมีเหมือนแม็กโทมัสตัวที่เราเลือกเล่นเนี่ยครับก็จะมีสกิลส่วนตัวอยู่3ส่วนเดเวนตัวใส่แว่นก็จะมีสกิลส่วนตัวอยู่3ตัวป้าผู้หญิงตัวป้าผู้หญิงตัวดำนะครับก็จะมี perk ส่วนตัวอยู่3แล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็จะมี perk ส่วนตัวอยู่3ซึ่ง เหมือน ถ้าเกิดเป็นเราเลือกเล่นเป็นเดเวน นะครับเล่นเดเวน ก็จะไม่มี perk ที่ชื่อว่า sprint ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมไปดู perk ก่อน perk ส่วนตัวของเจ้าน้องเอเปียคู่ของเราเนี่ยจะมีอยู่3อย่างก็คืออันนี้ เวลานั่งหรือว่ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางจะทำให้เสียงเบาลง1ชิ้นนะครับอันที่2ก็คือ sprint ตัวนี้ sprint ตัวนี้นะครับก็คือเป็นสกิลส่วนตัวเป็น perk ส่วนตัวซึ่งตัวอื่นจะไม่มีนะครับ แล้วอันที่3ก็คือเป็นอะดรีนาลีนนะครับส่วนอะดรีนาลีนเนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวผมจะรีวิวต่อจากคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครยังรออยู่ก็รอนิดนึงนะครับน่าจะเป็นวันหรือ2วันนี้ครับผมจะอัพให้ดู ก็คือ perk ส่วนตัวจะมี3อันครับของน้องเอกเปียคู่เราแม็กโทมัสนะครับ ก็ความสามารถก็ผมจะเคยรีวิวไปบางตัวละเหมือนรองเท้าเนี่ยผมเคยรีวิวไปละโอเคแล้วมากลับมาดูที่ perk สีส้มเราก่อน โอเค วันนี้ผมจะรีวิวแค่ perk สีส้มนะครับ อันอื่นผมจะไม่สนใจ โอเค อันนี้ครับ perk สีส้มเนี่ยมีเพื่ออะไร อัพเพื่ออะไรนะครับ เพื่อนๆบางคนเห็นว่าเฮ้ยไม่ต้องอัพดีฟ่าผมแนะนำว่าให้อัพครับ เพราะว่ามันเป็น skill ส่วนตัวเมื่อเราอัพ เดี๋ยวผมลองอัพนะครับ โอเค อัพตามขั้นมา นี่ครับ ผมอัพเรียบร้อยครับ พอผมอัพเสร็จปุ๊บ perk ตัวนี้ครับ มันก็จะ ไปอยู่ที่เพื่อนทุกๆตัวด้วย หมายถึงว่าไม่ได้เข้าไปเด้งใน perk เลยนะครับ ก็คือว่า เพื่อนๆเหมือนว่าอาจจะเป็นตัวผู้ชายใส่แว่นก็มีโอกาสเวลา level up ก็อาจจะมี perk ตัวนี้เข้าไปอยู่ในตารางเลือด ก็คือสามารถใช้ skill หรือว่า perk ตัวนี้ได้ นะครับ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยจะไม่มี perk sprint แต่ว่าถ้าเกิดพอเราอัพสีส้ม หมายถึงว่าตัวเราเองอะครับ ตัวเจ้าของที่เป็น skill อะพออัพ perk สีส้มปุ๊บ ตัวอื่นมีโอกาสที่จะสุ่มเจอ perk สีส้ม เจอ perk ตัวนี้เหมือนกัน แต่ก็ของเขาก็จะเป็นสีเขียว สีฟ้าสีม่วง สีชมพูก็แล้วแต่เขาก็ต้องอัพไปตามลำดับเหมือนที่ perk อื่นๆเคยอัพ โอเคนะครับ น่าจะไม่งงนะ น่าจะประมาณนี้ บางคนสงสัยว่าเฮ้ย perk สีส้มคืออะไร ความหมายมันก็คือแบบนี้ครับ ก็คือเมื่อเราอัพแล้ว เราอัพ perk สีส้มนี้แล้ว ก็เพื่อนเราที่เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราสามารถใช้ perk ตัวนี้เราได้ โดยที่เขาจะต้องสุ่มจากตารางเลือดเหมือนกัน ครับ ซึ่งจะมาตอนเลเวลไหนเนี่ย เราไม่สามารถระบุได้ เพราะว่าตัวเกมจะสุ่มมาให้เรื่อยๆ นะครับ ส่วน perk ส่วนตัวของแต่ละคนมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ จะเป็นไฟล์รูปนะครับ ก็ใครดูไม่ทันก็กด pause เอาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดู perk ส่วนตัวทั้ง 3 ชิ้นของแต่ละตัวกันเลยครับ โอเคครับ เมื่อทุกคนรู้ perk ส่วนตัวของแต่ละตัวเรียบร้อยแล้ว ข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวแล้วก็น่าจะเลือกเล่นตัวละครได้อย่างที่แบบว่าเข้ากับสไตล์ของตัวเองนะครับงั้นวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับ มาเร็วไปเร็วครับ วันนี้มา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ perk สีส้มแค่นี้เองนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากกด Like กด Subscribe ติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ผมจะทำคลิปพวก perk แล้วก็จะเป็นในส่วน item แล้วก็อื่นๆ ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไปก่อนครับ สวัสดีครับ